สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทาง True Inside ครับ ได้เวลาของ สามสิบ นาทีสุดพิเศษกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องดังกับรายการหนังชนโรงกันแล้วครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหลังกองถ่ายค่ะ พบกับบทสัมภาษณ์พิเศษข่าวคราวอัปเดตของภาพยนตร์เรื่องดังพร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆที่คุณผู้ชมจะได้ชมที่นี่ก่อนใครในรายการหนังชนโรงค่ะ
พบกับผมถาปนาเดชปัญญาครับ
เอมสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ
แน่นอนครับอยู่กับเราสองคนก็ต้องอยู่กับเรื่องราวของภาพยนตร์
ถูกต้อง
มีภาพยนตร์ใหม่ๆเข้ามาฉายให้เราได้ชมกันทุกเรื่อง
อืม
ทุกสัปดาห์นะครับในรายการเราก็จะนำเสนอเรื่องราวทั้งเบื้องหลังการทำงาน
ค่ะ ทั้งตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ
ครับมีเรียกว่าใครที่เป็นคนรักหนังหรือว่าอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับ
ห้ามพลาดภาพยนตร์
ภาพยนตร์
รายการนี้เลย
แน่นอนนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่เก้า
ค่ะ โอ้โห
หลายๆคนบอกว่าทำไม
เดือนเกิดหนู
ทำไมหลายๆคนก็บอกว่าทำไมรายการนี้ชอบมานับวันนับเดือน คือจริงๆแล้วนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องต้อง recall ตัวเองนะเออเพื่อให้รู้ว่า
เราต้องอัปเดตตลอดเวลานะว่าเราถึงไหนแล้ว
ใช่ถึงไหนช่วงเวลาไหนแล้ว
ค่ะ ใช่ภาพยนตร์เรื่อง
เดือนนี้ก็เดือนเกิดของน้องเอมด้วย
เดือนเกิด ค่ะ
นะครับ
โอ้ไม่อยากจะคือพอผ่านสิบแปดมารู้สึกไม่อยากจะเกิดอยากอยู่แบบสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอย่างนั้นแหละ
เอ อชีวิตต้องก้าวเดินต่อไป
ค่ะ
เราต้องข้ามพ้นกับช่วงเวลาเก่าๆไปแล้วก็เอาสิ่งเก่าๆนั้นนะเป็นประสบการณ์
บทบทเรียนไหมบทเรียน
อ่าแล้วเราก็เอาไปสอนคนอื่นๆในอนาคตได้เอาจริงๆเราผ่านช่วงเวลานั้นเราเราก็จะมีความรู้
ค่ะ
ความเข้าใจในชีวิตในช่วงเวลานั้น
มีความ อ่าใช่ใช่ใช่
ก็สามารถแนะนำกับคนรุ่นใหม่ๆได้
แล้วก็จะได้ไม่ทำความผิดพลาดอีกค่ะ
เอาละครับสัปดาห์นี้แน่นอนครับเริ่มต้นรายการในช่วงแรกก็ต้องเป็น On the Set
On the set นะคะ
สัปดาห์นี้ On the Set สองเรื่องครับเพราะว่ามีภาพยนตร์เข้าฉายในช่วงนี้น่าสนใจเยอะ
ค่ะ
หนึ่งเรื่องกับแอนิเมชันที่บอกว่าสุดยอดอลังการมากนั่นก็คือ
ค่ะ
Kubo and the Two Strings นี่คือ
อ่า
On the Set เรื่องแรกในช่วงนี้ครับ มาที่เอมบ้าง
ค่ะวันนี้นะคะเอมก็มีอีกหนึ่งเรื่องมาฝากกันจะเข้าฉายวันที่แปดกันยายนนี้ค่ะกับ League of Gods ค่ะ
ครับผมสงครามเทพเจ้า
ใช่
จากที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเห็นเทพเจ้า รบกันสู้กันแต่เป็นของกรีกบ้าง
อ่า ของกรีกของที่อื่นๆนี่จะเป็นประเทศจีน
ของอียิปต์บ้าง เป็นของจีนส่วนเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นยังไงเบื้องหลังจะเป็นยังไงก็ต้อง
ของจีน ติดตามเลยค่ะ
เอะ
พี่ออฟถึงเวลาทำงานแล้วเมื่อกี้ตัดไปช่วงเบื้องหลังตอนนี้กลับมาแล้วกลับมาแล้วเราต้องกลับมาก่อน
เอาเหรอ นิดนึง นิดนึง
กลับมาก่อน
แล้วล่ะเวลาเมื่อกี้ดูแล้วมันเพลินไง
เวลาดูหนังก็เพลินกับเนี่ยป๊อปคงป๊อปคอร์นน้ำบางที
มีบ้าง
บางทีดูกับเพื่อนหนังไม่เริ่มป๊อปคอร์นหมด
เขาบอกว่ามันเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้ดูหนังได้สนุกขึ้น
อ่า อืมถูกต้อง
คือต้องมีอะไร ดีกว่าเมาส์กันนะเฮ้ยเธอฉากนี้ฉากนี้เป็น
เมาหน้า
หรือคุยกันไอ้นี่มันเป็นใช่ไหมเคี้ยวไปเถอะ
โกรธ
ถ้าเพื่อนพูดยัดไป
ยัดปากเลย เล่นโทรศัพท์ปุ๊บกินไม่ต้องเล่นอย่าเล่น
เออใช่ไหมเอามือล้วงป๊อปคอร์นดีกว่ากดมือถือนะ
ดีกว่า จริงค่ะ
เห็นไหมนะเราเข้าเรื่องได้ทั้งนั้นแหละ เอาละครับ ผ่านไปกับช่วงของ On the Set
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของ เอ เอ็ม Talk
ช่วงทอล์กโชว์ของพวกเราสองคน
ช่วง Talk Show ของเรานะครับ ครั้งนี้เราต้องมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งที่เราจะได้เห็นในภาพยนตร์บ่อยๆ
นั่นก็คือ location ใช่ไหมมันเห็นทุกเรื่องเห็นทุกเรื่อง
มันไม่ใช่บ่อยๆหรอกนะมันตลอดเลยนะ เรื่องคือ location
location
location คือ
สถานที่ถ่ายทำหรือสถานที่ในหนังภาพยนตร์เรื่องนั้นๆค่ะ
ครับผม location มีผลต่อความรู้สึกของผู้ชม
คนดู
และการท่องเที่ยวหรือเปล่าครับ นี่คือ เอ เอ็ม Talk วันนี้ครับ ในการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วแน่นอนก็คือจะมีการถ่ายทำในโรงถ่าย
ค่ะ อืม
ก็คืออาจจะเซตเป็นฉากที่สมมุติขึ้นมาสถานที่ที่สมมุติขึ้นมา
สมมุติขึ้นมาอ่า
กับอีกแบบหนึ่งก็คือการถ่ายทำในสถานที่จริง
ที่จริงค่ะ
นะครับ สถานที่จริงที่เกิดขึ้นบนโลกนี้เพราะมันเป็น
อ่า
realistic มันคือเหตุการณ์จริง
ในหนังหนังจริงก็ต้องใช้สถานที่จริงค่ะ
สถานที่จริงอะไรต่างๆ เวลาเอมดูหนังเนี่ยเคยสังเกตพวกสถานที่ต่างๆ เหล่านี้แล้วก็แบบว่าพอดูแล้วแบบเฮ้ยสวยจังอะอยากไปเที่ยวอยากอะไรบ้างไหม
คือเราเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวด้วยแบบชอบชอบสถานที่อะไรอย่างเงี้ยฮะฉะนั้นเวลาดูหนังสิ่งหนึ่งที่ต้องไม่พลาดก็คือ
อ่าฮะ
location อยู่แล้วแล้วก็
อืม
ตอนที่ไปอเมริกาตอนประมาณสองปีที่แล้วเพราะว่าดู Ocean's Eleven
อืม
แล้วชอบมากคือเราไม่รู้ตอนนั้นเราก็เด็กแต่เห็นสถานที่หนึ่งคือมันมีแต่แสงสี
ฮะ อืมอืมอืม
นั่นก็คือเวกัสลาสเวกัสนั่นเองเราก็รู้สึกว่าเออวันหนึ่งเราอยากไปเห็นตรงนั้นอะ
เวกัสอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
แลนด์มาร์คตรงนั้นว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็ได้มีโอกาสไปตอนนั้นคือจริงๆเราไป
อืม
แอล เอ
อืม
แต่มันอยู่ใกล้ๆกันก็เลยบอกว่าเออเนี่ยขอไปคือเราเห็นแล้วเราติดใจติดตา
ภาพยนตร์เนี่ยนะครับมีผลอย่างมากเลยทีเดียวในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สถานที่ต่างๆ
ค่ะ มากกับท่องเที่ยว ค่ะ
ในการท่องเที่ยวในเชิงการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยอาจจะไม่เคยเดินทางไปที่ที่นั้นแต่พอได้เห็น
เราไม่เคยเห็นเนาะอ่า
ได้เห็นภาพบางส่วนแล้วมันเป็นเหมือนกับตัวกระตุ้นน่ะเหมือนเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งอ่ะฉันต้องไปที่นั่นให้ได้อะไรเงี้ย
แล้ว แล้วประเด็นคือมันอาจจะสวยกว่าสถานที่จริงที่มีอยู่คือเพราะเพราะมันสวยมากในหนังบางทีหนูก็เห็นแล้วว่าเออพอใจจริงมันก็อาจจะไม่ได้เท่าแต่มันกระตุ้นให้เรามีความรู้สึกอยากไปอยากเที่ยว
อาจจะเป็นไปได้ แล้วมันก็จะมี question บางอย่างด้วยว่าสถานที่นั้นมันมีอยู่จริงหรือเปล่าใช่ไหมบางทีเราดูแบบเฮ้ยมันสวยขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าอ่าใช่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  ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันดูเว่อร์ๆจังเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันก็มีเยอะแยะมากมาย
มีมีอยู่มีอยู่นะคะ
นะครับสถานที่ในภาพยนตร์มีหลายต่อหลายที่นะครับที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ของประเทศต่างๆ ถูกนำมาใช้ในภาพยนตร์ โดยเฉพาะหนังประเภทหนัง
ค่ะ
disaster หรือหนัง invader ก็คือหนังพวกที่มี
บุกโลกบุกโลกอ่า
เอเลี่ยนมาบุกโลก เราจะเห็นแลนด์มาร์คสำคัญเยอะมากเลย
แล้วบางทีขึ้นชื่อให้ด้วยว่า Bangkok อะไรเลย
ใช่ฮะอย่างในอเมริกาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตรงอนุสาวรีย์วอชิงตันไงครับ
อ่า
ที่เป็นเสาสูงๆอ่ะ
จะเป็นแลนด์มาร์คเด่น
นั่นนะครับโดนถล่มประจำ
แล้วก็ตรงที่ในอังกฤษลอนดอน
อ่าลอนดอนไอ้บิ๊กเบน
ที่เราบิ๊กเบนมันก็จะ
นะครับหรือว่า
เจอตลอด
ทาวเวอร์บริดจ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ Tower Bridge
ที่รู้สึกว่าล่าสุดไปไปถ่ายรูปกันมาด้วยใช่ไหมแต่ตอนที่เราไปเจมส์บอนด์กันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นก็เหมือนกันอยู่ในหนังเรื่อง Fifth Wave ก็เห็นนะโดนถล่มบิ๊กเบนก็เหมือนกันเพราะเราเห็นสถานที่พวกนี้เห็นแลนด์มาร์คนี้ก็อยากที่จะเดินทางไปนะครับอย่างในเอเชียเหรอก็มีหลายที่นะที่อยู่ในภาพยนตร์
ค่ะเออใช่ <laughs> ที่ไหน ใช่ค่ะ โตเกียวที่โตเกียวดริฟต์ตอนนั้นก็ในญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ใช่ตรงแยกชิบูย่า
ตรงเนี้ยใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นแยกที่ที่ เขาเรียกว่าเป็น Scramble Square
อ่า
ก็คือมันจะเปิด
สวนกันไปสวนกันมา
เขาจะเปิดไฟไฟเขียวเนี่ยพร้อมกันนะให้คนเดินข้ามกันหลายๆคนบอกว่าทำไมเขาไม่เดินกันทีละฝั่งอะไรเงี้ย
เราก็ไปถ่ายรูปมาใช่ อ่า
เขาจะเปิดพร้อมกันเลยครับเขาถึงเรียกว่า Scramble Square
ค่ะ
คือเละอะครับ <laughs> สกรัมกันเลย ก็นั่นคือตรงนั้นตรงแยกชิบูย่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าอย่างในภาพยนตร์ล่าสุดเลย Hitman Agent สี่สิบเจ็ด
ค่ะ
อันนั้นก็ถ่ายกันที่สิงคโปร์
อืม
เราจะเห็น Garden by the Bay
อ่า
จะเห็นชัดเลย
ครับ
นั่นก็เป็นฉากหนึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่มีอยู่จริง
ค่ะ
และหลายคนก็อาจจะแบบ เอ้ย ฉันเคยไปเที่ยวที่นี่
เออใช่เรารู้สึก connect ได้กับสถานที่กับหนัง
อ่าหรือบางคนก็บอกว่าเอ้ยยังไม่เคยไปเลย อ๋อเนี่ยเหรอ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะไป ก็มีส่วนเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้นั่นมันน่าสนใจขึ้นอย่างฮ่องกง
ค่ะ ใช่
ก็เป็นที่หนึ่ง
ที่ถ่ายทำภาพยนตร์เยอะมากเลยนะ
ที่ถ่ายทำภาพยนตร์เยอะมาก
อ่า
พระใหญ่อะครับ วัดโปหลินนะครับ
อ่ะ
ที่เกาะลันเตาที่เราจะเห็นในโปสการ์ด
ทุกอย่าง
ในอะไรต่างๆ หนังเรื่อง Infernal Affairs หรือว่าสองคนสองคม
อืม
ก็ถ่ายที่นั่น
ค่ะ
Battleship ที่เป็นหนัง Invade เนี่ยครับ หนัง Invader เนี่ย
ตุ้มตุ้ม
เอเลี่ยนมาเนี่ย โอ้โห ยานอวกาศพุ่งผ่านพระใหญ่ <laughs> ที่นั่นจะโดนถล่มประจำ ฮ่องกงนี่จะเยอะมาก มีไปถ่ายทำภาพยนตร์เยอะมาก เรื่อง Black Hat ที่คริส เฮมสเวิร์ธเล่น
ค่ะ
ก็ไปถ่ายทำที่นั่น Transformer ภาคล่าสุด Age of Extinction
ค่ะ
ก็ไปลุยกันใน
ลุยกันในนั้นเลย
ถนนเลยของฮ่องกงเลย
ค่ะ
นะครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะไปนะฮะ และล่าสุดนี้นะครับ เราอาจจะมีโอกาสได้ไปฮ่องกงกัน
ฮ่องกง
ที่ไปมาครั้งครั้งสุดท้ายเลยเนี่ยที่ไปก็คือไปงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง
อ่า
Transformer Age of Extinction
ค่ะ
นะครับ มีการเปิดตัวที่นั่น และล่าสุดนี้ก็จะมีการเปิดตัวภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับ แต่ยังไม่ยังไม่ confirm นะ อาจจะเป็นที่นี่ก็ได้ แต่ยังไม่บอกนะว่าเรื่องอะไรอ่า
ค่ะ อ่าโอเคโอเคโอเค
เอาว่าเดี๋ยวว่าเฉลยกันอีกทีหนึ่ง
ได้เลย
ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ไปเราก็จะไปถ่ายสถานที่อะไรมาให้ดูดีกว่านะ
อ่าแลนด์มาร์คสวยๆงามๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
ใช่นะครับก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้กับเรื่องของ เอ เอ็ม Talk กับ Location นะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเกิดคุณได้ชมภาพยนตร์
location
แล้วคุณรู้สึกดีกับสถานที่นั้นประทับใจกับสถานที่นั้น
อืม
ใช้มันเป็นแรงผลักดันครับทำให้ตัวคุณไปถึงจุดนั้นให้ได้
ใช่
อย่ามองแค่ในจอแล้วบอกว่า
ว่าไกลอ่ะไม่มีทางได้ไปถึงหรอกเนี่ยวันเนี้ย
เออฉันไม่คน ลองดูสิครับ คุณอาจจะเก็บเงิน คุณอาจจะตั้งใจทำงาน คุณอาจจะทำชีวิตให้ดี
พาคุณพ่อคุณแม่พาแฟนไป
แล้วก็มีโอกาสไปถึงตรงนั้นได้นี่แหละครับ
อ่า
แรงผลักดันที่ดีและสิ่งที่ภาพยนตร์ให้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ในช่วง เอ เอ็ม Talk สัปดาห์นี้ครับ
เข้าสู่ช่วง coming up ของสัปดาห์นี้นะคะเช่นเคยค่ะเอ็มและพี่ออฟมีหนังมาฝากกันคนละเรื่อง
ครับผมตัวอย่างสองเรื่อง
เป็นตัวอย่างภาพยนตร์ค่ะ
อืมที่น่าสนใจแล้วก็ใหม่ๆ มาให้ได้ชมกันนะครับ น้องเอมก่อนดีกว่า
ของเอ็มคือเป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างจะเรียกว่าหลอนเลยทีเดียว
อ่าฮะ
ชื่อ Don't Breathe ค่ะจาก Sony Pictures ก็เป็นภาพยนตร์ที่ตอนแรกเราได้ยินชื่อเราก็ยังงงๆอยู่นะว่าจะหยุดหายใจอะไรแต่พอเห็น trailer teaser เราก็รู้ว่าโอ้โหน่าสนใจมากๆกับกับกับพล็อตเรื่องมัน
มาในส่วนของผมบ้างนะครับ กับตัวอย่างของภาพยนตร์ใหม่ ล่าสุด
อืม
ของดาราหนุ่มที่ชื่อว่าทอมครูซนั่นเอง จากหนังสือที่ขายดีมาก ๆ เลยทีเดียว
ค่ะ
กลายมาเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่ล่าสุดจาก Paramount Pictures กับตัวอย่างใหม่นะครับ ภาคที่ สอง ของ Jack Reacher กับ Never Go Back ไปติดตามได้ครับในช่วงของ Coming Up ครับ ครบถ้วนทุกอย่างกับรายการหนังชนโรงของเราแล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่โรงหนังแน่นอน เพราะว่านี่คือรายการหนังชนโรงเราอยู่กันที่
เมกาซีนีเพล็กซ์ที่เมกาบางนาค่ะ
ครับผมโรงภาพยนตร์ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยเห็นไหมฮะมองเข้าไปข้างหลัง
ใหญ่บิ๊กบึ้มตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ตรงทางเดินเลย
บักเอฟ
ถูกต้อง
แปลว่าใหญ่
หลายโรงมาก ๆ เลยนะคะแล้วก็บอกว่าโห
<laughs> นะครับ
บอกว่ายังไม่เคยมาดูที่นี่แต่วันนี้นั่นแหละจะจับ
อ่าสวยด้วยนะ
สวยด้วยสวยด้วย
นะครับยังไงขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการของเรา
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ผมถาปนาเดชปัญญาครับ
เอมสาธิดาปิ่นสินชัยค่ะ
เราทั้งคู่ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ